ธรรมะสวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ก็ผู้ใฝ่ในธรรม ที่จะได้มา อธิบายขยาย หลักธรรม ในธรรมวิภาค ของนักธรรมชั้นตรี แก่ผู้สนใจและใฝ่ในธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็มาแหลงเรื่อง อายตนะ อายตนะนี่สำคัญนะ อายตนะนี่ เพราะว่านี่คือเราต้อง รับรู้หรือว่าต้องสัมผัสมันทุกวันทุกเวลา เกี่ยวกับอายตนะเนี่ย ไม่มีเวลาไหนที่ว่าไม่สัมผัสมันเลย อย่างนี้สำคัญนะ อายตนะนี่แบ่งออกเป็นสองอย่างใหญ่ๆ ด้วยกัน คือ เป็นอายตนะภายใน หนึ่ง หก อายตนะภายใน แล้วก็อายตนะภายนอก อายตนะภายในนี่มีอยู่หกอย่างด้วยกัน อายตนะภายในนี่มีอยู่หกอย่างด้วยกัน คือมี ตา หู มูก ลิ้น กาย และก็ใจ หกอย่างนี้ก็เรียกว่าอายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกนี่ก็ มีรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธัมรมณ์ อันนี้ก็เรียกว่าอายตนะภายนอก อายตนะนี้ คือเครื่องรู้ สิ่งที่ถูกรู้ นี่เกี่ยวกับอายตนะนะ คือเครื่องรู้ และสิ่งที่ถูกรู้ อายตนะภายใน คือเครื่องรับรู้ อายตนะภายนอกคือสิ่งที่ถูกรู้ อายตนะภายในคือ เครื่องรับรู้ อายตนะภายนอกคือสิ่งที่ถูกรู้ ตา หู มูก ลิ้น กาย ใจ อันนี้ก็เรียกว่าอายตนะภายใน เป็นเครื่องรับรู้ เป็นเครื่องรับรู้นะ ตานี่เป็นเครื่องรับรู้ หรือ ตานี่คือเห็นรูป ตามันไปเห็นรูปต้นไม้ เห็นรูปนั่น เห็นรูปนี่ เห็นทุกสิ่งนั่นแหละ ถือว่าเป็นรูป เป็นสิ่งที่เห็น ไม่ว่าอะไร จัดเป็นเข้ารูปหมดเลย นี่ก็เรียกว่า อายตนะ ภายนอกตาเราเนี่ย ส่วนอายตนะภายนอกคือตาได้เห็น ตาได้เห็น หูได้ยิน มูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้ สัมผัสถูกต้อง ใจได้นึกคิด อันนี้ก็เรียกว่าอายตนะภายนอก อายตนะ อายตนะภายนอกคือ ตาได้เห็นรูป หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส ถูกต้องใจได้นึกคิด นี่ก็เรียกว่าอายตนะ ส่วนรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และ ธัมรารมณ์นี่เป็นอายตนะภายนอก เป็นสิ่งที่ถูกรู้ด้วยอายตนะภายใน คือถ้าอายตนะภายใน ไม่ทำงาน อายตนะภายนอกนี่ก็ไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นเลย มันอยู่เฉยๆ ปานนั้นแหละ มันไม่มีค่าอะไร นี่เกี่ยวกับอายตนะนะครับ อายตนะนี่สำคัญนะครับ เราต้องทำความเข้าใจมันสักนิด ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เรียกอายตนะภายใน เป็นเครื่องรับรู้ อายตนะภายนอกคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธัมรารมณ์ รูปคือตาได้ไปเห็นรูป นี่ เสียง หูได้ยินเสียง กลิ่น ลิ้นได้รส โผฏฐัพพะ กายได้สัมผัสถูกต้อง ธัมรารมณ์คือใจได้นึกคิด นี่มันจะโกเป็นโกโกกันปานนี้นะ เราต้องทำความเข้าใจมันสักนิดเกี่ยวกับอายตนะนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่เราต้องสัมผัสมันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลานอน เวลานอนหลับ เวลานอนเนี่ยก็หูได้ยินนะ กายได้สัมผัสนะ ไม่มีเวลาไหนแต่ว่ามันไม่เกิดกับตัวเรานะ นั้นฝากไว้นะครับ ฝากไว้ว่าไอ้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับอายตนะนะ อายตนะภายในสักนิด อายตนะคือทวารนั่นแหละ ที่เรียกง่ายๆ คือทวาร นั่นฝากไว้นะครับ ฝากไว้วันเกี่ยวกับอายตนะ ทั้งภายในและภายนอก อย่างละหก ในหกอย่าง ข้างนอกก็หกอย่าง เป็นคู่กัน นั่นฝากไว้กับผู้สนใจในธรรมทั้งหลายนะ ฝากไว้แค่นี้ก่อน ธรรมะสวัสดี